แก๊งเหมียวจอมป่วนบินฉิวไปบนฟ้า นี่คือเครื่องบินของเจ้าตูบที่แก๊งเหมียวแอบซุ่มมองอยู่ เหมียวเครื่องบินเท่จัง เหมียวอยากขึ้นไปจังเลย เหมียวพวกเราขึ้นไปกันเถอะ นี่ห้องนักบินนี่นา เหมียว โยกคันโยกดูสิ กึก ฟุบฟุบฟุบฟี่เหมียวอะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เหมียว เครื่องบินนี้ขับง่ายจังเนอะ ใช่ใช่ขับง่ายมาก เหมียวเหมียวเหมียว ปิ๊บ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 นี่คือหอบังคับการบิน เครื่องบินนกนางนวล เครื่องบินนกนางนวล ตอบกลับด้วย ปิ๊บปิ๊บนี่คือเครื่องบินนกนางนวล ขณะนี้เครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า เชิญพูดได้เลยครับ ปิ๊บปิ๊บเครื่องบินลำนั้นยังไม่ได้เติมน้ำมัน อีกเดี๋ยวน้ำมันจะหมดแล้ว ได้ยินไหม เหมียว แย่แล้ว มันขึ้นว่าน้ำมันหมด กึกกักกึกกักกึกกัก เครื่องบินกำลังร่วงแล้ว เหมียว นั่นฉลามนี่ อะ มีเกาะอยู่ทางโน้น กึกกักกึกกักกึกกัก เหมียว ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว บรืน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 ฟูเหมียว เครื่องบินลงจอดสำเร็จ ซาซา นี่คือหอบังคับการบิน ตอบกลับด้วย ซาซา ปิ๊บ แย่แล้ว สัญญาณหาย ที่นี่คือเกาะร้างอย่างนั้นหรือ จ๊อก หิวจังเลย แก๊งเหมียวก่อเรื่องอีกแล้ว คราวนี้แอบขึ้นไปขับเครื่องบินของเจ้าตูบ แต่จู่ๆ เครื่องบินกลับน้ำมันหมดไปตกที่เกาะร้าง เหล่าตัวป่วนจะกลับบ้านได้ไหมนะ ไปเอาใจช่วยแก๊งเหมียวกันเถอะ